มันอยู่ข้างหลัง
มันยังเฝ้าอยู่มันยังเฝ้าอยู่
ข้างหลังเสา อยู่หลังเสาซุ่มอยู่ทุบ
มันไปทุบเครื่อง
น้องเด็กอยู่หน้าหลุมแล้ว
ของจริงว่ะ
คนจริงว่ะ
คนจริงสัส
ๆเลย คนจริง
เฮ้ยหลุดแล้วเย้ วิ่งวิ่ง
ไปหาน้องเด็ก
เออลงไปเลยลงไปเลย
เนี่ยบ้านเนี่ยเหรอ
ชั้นใต้ดิน
อยู่ตรงไหนวะชั้นใต้ดินเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้ายเฮ้ยข้างในบ้านในบ้านในบ้าน เออขวาขวาขวา เออนั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ย
ไม่ล้มล้มล้มเอาไม่ล้ม
ไอ้เหี้ยหลุดได้ไงวะ
ใครเอาโชคมาเอ๊ะเด็กเอามา
พี่ไม่ได้มาเลยว่ะ
เด็กเอามาดีกว่า
อะไร
เฮ้ยตรงนี้มีคนตาย
กูเอง
กูนี่ว่ะ
ใครวะกูตายที่ไหนวะ
เท่าไหร่กูก็จำไม่ได้ อ๋อน่าจะมึงเพราะกูตายหน้าถนน อีกาไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นแล้วแหละ มันต้องแบบกดท่าทางถ้าผมจะไม่ขึ้นอ่ะกด1 2อ่ะ
เอ้ยเด็กเข้าไปเลยเด็กเข้าไปเลย อ่ะ
เข้าเลย
เด็กไม่หนีเลยหนีเลยลงหลุมเลย
มันจะปล่อยตายใช่ไหม
เออ
ก็อยู่หน้าหลุมเราเนี่ย
คือถ้ามึงไม่ตายอ่ะเด็กจะลงหลุมไม่ได้
ลง อ๋อเหรอ
แล้วอีกาก็ขึ้นหัวแล้วผีก็จะมาเป็นกูจะกด spacebar ไปเรื่อย
ๆไปเลยเข้าหลุมเลยเข้าหลุมเลยเข้าหลุมเลย
เหมือนกัน กด1 2
แล้วแต่
คือมันต้องใช้เวลามันแบบจะไม่หายทันที
อ๋อเหรอ
หรือไม่ก็ต้อง
ได้แหละ
เพื่อนพี่กดเลยเพื่อนเห็นทั้ง map พี่ผมเอาไว้
อ๋อเหรอเนี่ยใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
มา
เปิดหลุมเปิดหลุมเลยพี่เปิดหลุมเลยพี่
ไปเลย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 
ขวาขวาขวาโดน
แจ็ค
เกือบแตก
สวย เดี๋ยวพี่เอาแผนที่ไปคืน
เจอหลุม ร้านประหารนะแม่งชอบอยู่แถวนั้น
ลองหาดู
ร้านประหารอ๋อโอเคที่มันมีห้อยคอ
ใช่ ใต้ใต้
โอ้งามไส้ละ หลอกเก็บด้วยหลอกไฟด้วย หลอกไฟด้วยหลอกไฟด้วย
นี่ท่ออยู่นี่ท่ออยู่นี่
เจอแล้ว
ท่ออยู่ไหน
ร้านอาหารร้านอาหาร
ไปบล็อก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 
เดี๋ยวนะใจเย็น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 รอช่วยรอช่วยรอช่วย ลำอุ้ม
โอ้ยเสียดายของข้างบนหมดโอ้โหอยู่ใกล้มาก
ดึงเลยดึงเลยดึงเลยมาดึงเลยมาดึงเลย ไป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 
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปเลยไปเลยเปิดเปิดเปิดลุมเปิดลุมเปิดลุม
เปิดเลยเปิดเลยอุ้ย
เปิดเลยเปิดเลยกดยาเปิดเลย เปิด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  โดดโดดมาโดดดิ
อุ้ยโดดทันป่ะอีกคนทันป่ะ อุ้ยลุ้นจังเลย ทันไหมทันเหรอ
อีกดอกหนึ่ง
เพื่อนอยู่ตรงนี้
อยู่หน้าประตูอุ้ยเจอหลุม
เพื่อนอยู่หน้าประตู
เนี่ยตอนแรกเราเปิดหน้าต่างไง
ประตูตรงใกล้ๆบ้านสองชั้น
ลาลาเลยเหรอ
ไอ้กุญแจอยู่เนินได้เนินนี้
กุญแจอยู่ที่เพื่อนกุญแจอยู่ที่เพื่อนแล้ว
แล้ว
ไปหาเพื่อนเลยเพื่อนจะหลุมแล้ว
ที่ทางอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่
กุญแจเนี่ยเป็นเหตุสังเกตได้
มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มทันทีมันอุ้มทันที
เสื้อเขามันเป็นรอยขาด เสื้อเขามันขาดตรงนั้น เลยม้วนปิดเอาไว้ม้วนปิดเอาไว้ แมวมันกัดเสื้อเขา
มัน
แมวมันขาดเลย
มันไปแล้ว
มันไป อุ้ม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 
ออกเลยออกเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
มีไฟฉายใช่ไหมคานมาประตูนี้ได้ไหม
ไฟฉายหมดแล้ว
อ้าว
ให้เขาหาลุงมาออกเลยนะ โอเคโอเคออกเลย
สวย เฮ้ยคุณ